เรื่องการจัดย่อหน้านะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการจัด Hanging Indent นะ Hanging Indent ตอนที่มันอยู่ในเอกสารอ้างอิง หรือว่าเรื่องของการจัดย่อหน้าที่มันอยู่ใน หัวข้อต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นหัวข้อย่อยที่มันอยู่ในหัวข้อใหญ่อีกทีหนึ่งนะทีนี้ปัญหาที่ เจอประจำเลยแล้วก็บอกให้แก้แต่ว่าก็เหมือนกับแก้กันไม่ค่อยเป็น นะก็คือวิธีการแก้เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือ จะต้องจัดนะสมมุติผมจะทำเอกสารอ้างอิงทำเป็น Hanging Indent ก่อนนะอันดับแรกเลยคือต้องจัด Thai Distribute อันนี้นะฮะให้เช็คทุกครั้งก่อนที่จะส่งงานนะครับว่าเอกสารที่เราทำเนี่ยจัดเป็น Thai Distribute หรือยังนะ ห้ามพลาดตรงนี้เด็ดขาดนะเพราะว่าทุกพารากราฟเนี่ยมันจะต้องชิดขวาแล้วก็ชิดซ้ายนะครับแต่ทีนี้เอกสารอ้างอิงเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีหลายเอกสารอ้างอิง และถ้าใช้เป็นระบบนามปีอย่างเช่นในนี้เป็นใช้ระบบนามปีนะนามก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับปีอยู่ตรงนี้นะเป็นระบบนามปีที่เอาปีเนี่ยมาไว้ที่ช่วงท้ายของตัวเอกสารอ้างอิง นะอันนี้เป็นเอกสารอ้างอิงหนึ่งรายการนะฮะทีนี้จะทำ Hanging Indent ยังไงนะเฉพาะเอกสารอ้างอิงที่ไม่ใช่พารากราฟอื่นที่มันอยู่ในเอกสารหรืองานที่เราทำนะฮะ Hanging Indent เนี่ยนะครับเราต้องใช้ ตรงนี้นะครับต้องใช้สเกลต้องใช้ไม้บรรทัดตรงเนี้ยนะเป็นตัวบอกว่าจะเอาย่อหน้าไว้ตรงไหนนะอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับเราไฮไลท์ทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้ใช่ไหมครับ จัด Thai Distribute นะเป็นแบบนี้ จากนั้นลากนะไอจุดเล็กๆ ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นเครื่องหมายคล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู2อันชี้เข้าหากัน แต่เราลากข้างล่างก่อนนะลากมาถึงเลข1แล้วลากข้างบนนะกลับไปถึง เลข0นะเลข0ก็คือจุดที่มันต่อกันระหว่างสีเทากับสีขาวเนี่ย แบบเนี้ยนะครับเขาเรียกว่า Hanging Indent นะซึ่งผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะว่าผมเขียนไปให้นักศึกษาแก้หลายรอบแล้ว แต่ก็แก้มาไม่เหมือนกับที่ผมทำให้สักทีหนึ่ง นะเป็นแบบนี้นะต่อหนึ่งรายการเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมจะทำอีกรายการหนึ่งจะทำยังไง ก็แค่ enter ลงมา สมมุติผมบอกว่าจะพิมพ์อะไรไปต่อไปเรื่อยๆ เป็นเอกสารอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ เป็นเอกสารอ้างอิงเนี่ยนะเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบเนี้ยนะ เป็นเอกสารอ้างอิงรายการใหม่ที่มันติด Hanging Indent มาแล้ว นะทีนี้นะครับ อันเนี้ยนะครับมันเป็นในกรณีที่ การจัด Hanging Indent ใน Hanging Indent นะครับในแต่ละรายการเอกสารอ้างอิงเนี่ยนะครับมันไม่ควรจะเว้นระยะแบบนี้ ถามว่าทำยังไงนะก็คือไฮไลท์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลือกนะครับตรงนี้นะ ที่มันเป็นระยะห่างระหว่างบรรทัดนะก็เอา นำระยะห่างระหว่างย่อหน้าออกนะคลิกตรงนี้เห็นไหมครับ บรรทัดที่มันห่างตรงนี้หายไปนะอันนี้ในกรณีที่ทำเอกสารอ้างอิงหลายหลายอัน แล้วดันดูเหมือนว่ามันจะ เว้นบรรทัดนะระหว่างเอกสารอ้างอิงนะให้เอาตรงนี้นะให้มาคลิกตรงนี้นะแล้วก็เอาตัว ช่องว่างหลังย่อหน้าเนี่ยออกหรือบางทีก็เอา ช่องว่างก่อนย่อหน้าออกนะคลิกตรงนี้เพื่อที่จะกำจัดการเว้นบรรทัดนะฮะซึ่งบางทีเนี่ยระบบ Word นะใน Microsoft Word เนี่ยเขาจัดมาให้อัตโนมัติเนี่ยนะฮะซึ่งเราไม่ต้องการอย่างนั้นใช่ไหมครับเราก็เอาออกได้นะทีนี้เอกสารของเราเนี่ยนะฮะเฉพาะฉบับนี้เนี่ยมีเอกสารรายการอ้างอิงเดียวนะผมทำไว้เป็นแบบนี้ตรงนี้ถ้าจะเอาออกทำไงนะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้มันดูเหมือนกับเอ๊ะมันเว้นบรรทัดหรือเปล่าถ้าสมมุติเราไม่ต้องการนะ ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะขึ้นอยู่กับการจัดหัวข้อก่อนนั้นด้วยว่าหลังจากหัวข้อตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราจะเว้นบรรทัดก่อนที่จะขึ้นตัวเนื้อหาในหัวข้อนั้นหรือไม่ นะทีนี้ถ้าสมมติผมบอกว่าเอ๊ะผมจะเว้นบรรทัดนะตรงนี้ถ้าเว้นบรรทัดก็ทิ้งไว้แบบนี้แต่ถ้าสมมติไม่ต้องการเว้นบรรทัดนะ เราก็มาที่การเพิ่มระยะนะก่อนหรือหลังย่อหน้าแบบนี้ผมก็บอกเอาระยะหลังย่อหน้าออกนะก็คือตัว Word เนี่ยมันคิดว่าบรรทัดนี้หนึ่งบรรทัดมันเป็นย่อหน้าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติผมบอกว่าไฮไลท์ตรงนี้ แล้วไปเว้นระยะเพิ่มระยะห่างก่อนหน้าใช่ไหมครับเพิ่มระยะห่างหลังย่อหน้าเนี่ยนะเห็นไหมครับมันเหมือนกับเว้นไว้ บรรทัด หนึ่งนะซึ่งเราไม่ต้องการนะ เพื่อก็ทำให้เอกสารมันกระชับบางทีเราก็เอาออกนะแต่ทีนี้คือก็แล้วแต่นะว่าเราต้องการเอาออกหรือไม่ ทีนี้ถ้าสมมติต้องการเอาออกก็ต้องเอาออกทุกหัวข้อที่มันเป็นหัวข้อ ที่มาไฮไลท์เป็นสีดำนะแต่ว่าถ้าสมมุติเราไม่ต้องการเนี่ยเราก็ ทิ้งไว้แต่ต้องทำให้เหมือนกันทุกหัวข้อที่เป็นหัวข้อที่ไฮไลท์สีดำอันนี้ นะ ทีนี้นะครับมาถึงกรณีของการจัด ลำดับความสำคัญของหัวข้อย่อย ซึ่งมันอยู่ในหัวข้อใหญ่นะอันนี้เป็นหัวข้อใหญ่ที่ไม่ได้ใช้ระบบตัวเลขนะใช้ระบบไฮไลท์เป็นสีดำนะเป็นตัวหนานะ เพราะฉะนั้นคือทำไงนะครับตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าระดับความสำคัญเนี่ยมันต้องอยู่ลึกเข้าไป นะครับเพราะว่าถ้าสมมติตัวเลขอยู่ระดับความสำคัญเดียวเนี้ยนะมันถือว่าเป็นระดับเดียวกัน แต่นี้ถามว่าไอ้ตัวนี้นะบรรทัดนี้บรรทัดนี้กับบรรทัดนี้เป็นความสำคัญเท่ากันหรือไม่ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นคือมันก็ต้องขยับบรรทัดนี้นะทั้งสองอันเนี่ยเข้ามาทางขวาไฮไลท์นะ แล้วลากตรงนี้เข้ามานะ แล้วลากตรงนี้เข้ามาทีนี้บางคนบอกว่าเอ้าก็หนูก็ทำแบบนี้ก็ได้นี่ เคาะแบบนี้เข้ามา ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ มันจะกลายเป็นว่าอันเนี้ยเป็นการย่อหน้าเข้าไปใช่ไหมครับซึ่งย่อหน้าตรงนี้เราก็ต้องนับจำนวนเคาะให้มันสอดคล้องกับ ทุกหัวข้อด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นคือข้อความมันก็จะปลิ้นมันก็จะล้นลงมาตรงนี้ อย่างเช่นแบบเนี้ย electric แต่คำว่า trick อยู่นี่เป็นไงครับ มันดู ไม่เหมาะสมนะแล้วคือวิธีการทำให้เหมาะสมทำยังไงนะก็คือต้องเอาไอ้วรรคตรงนี้ที่เราเคาะเนี่ยออกให้หมด นะออกให้หมดก่อนนะครับเนี่ยก็ลบไปนะทีนี้เราก็มาไฮไลท์ทั้งหมดแต่ว่าจัดย่อหน้าด้วยการใช้นะเครื่องหมายตรงเนี้ย มันจะทำให้ทุกบรรทัดเท่ากันเป๊ะเลยเราไม่ต้องนับจำนวนเคาะนะเราก็มาดึงตรงนี้ไปปุ๊บเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ ทีนี้ปรากฏว่าเนี่ยเห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันล้นมาอีกบรรทัดหนึ่ง นะซึ่งถามว่าเหมาะสมหรือไม่ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้ถูกไหมครับ ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้ทีนี้ไอ้การจัดย่อหน้าแบบนี้นะย่อหน้าตรงหัวข้อเนี่ยนะข้อความตรงนี้มันจะต้องอยู่ตรงกับคำแรกพอดีนะข้อความตรงนี้จะต้องอยู่ตรงกับคำแรกของบรรทัดนั้นพอดีทำยังไงนะก็เลื่อนตรงนี้มาก่อนนะเดี๋ยวก่อนผมไฮไลท์ทีละ2บรรทัดเลยก็ดีกว่า นะ ไฮไลท์เลยนะ ทุกบรรทัดนะครับทุกหัวข้อเราเลือกตรงนี้มาก่อน นะครับขยับไปขยับตรงไหนนะเมื่อกี้ผมขยับตรงไหนขยับข้างล่างใช่ไหมครับ ขยับข้างล่างมาสองช่องตรงนี้ แล้วดึงกลับไปนะปรากฏว่าตรงนี้เท่ากันหรือยังนะยังไม่เท่าพอดีเป๊ะๆตรงนี้กดเครื่องหมาย แท็บนะกดเครื่องหมายแท็บอยู่ทางด้านซ้ายมือของคีย์บอร์ดเรากดแท็บ1แท็บ มันก็ตรงกันพอดีแบบนี้สวยงามใช่ไหมครับทีนี้คำว่า text ตรงนี้นะทำยังไงดีมันไม่มารวมกันเป็นคำว่า text ตรงนี้เราวรรคตรงนี้1วรรคนะเนี่ยมันก็กระเด็นขึ้นมานะตรงนี้บรรทัดนี้จัดเป็น Thai Distribute ด้วยนะให้มันชิดขวานะเห็นไหมครับ ตรงนี้คำไม่ได้ตัดนะถูกแล้วนะใช้ได้แล้วก็จัดเป็น Thai Distribute ด้วยนะ เสร็จปุ๊บทีนี้ไอ้ตรงนี้มันยังเว้นบรรทัดอยู่ทำยังไงดี เราก็ มากดตรงนี้ใช่ไหมครับนำระยะห่าง หลังย่อหน้าออกนะสังเกตนะ ทีนี้ เราสมมุติเราบอกว่าหลังจากบรรทัดนี้นะเราต้องการให้มันเว้นวรรคนะให้เว้นบรรทัดหนึ่งบรรทัดทำไงเราก็มาลากตรงนี้แล้วก็เพิ่ม ที่ว่างหลังย่อหน้าเห็นไหมครับก็เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้คือการจัดย่อหน้าที่ผมอยากให้เห็นนะตอนที่ส่งงานมาให้ผมนะไม่ใช่จัด Thai Distribute นะก็ไม่ได้จัดอย่างนี้ไม่เอานะทีนี้คือทุกย่อหน้าเนี่ยต้องจัด Thai Distribute ขนาดแบบนี้ไม่ใช่ย่อหน้าที่เราคุ้นเคย ทั้งหมดก็ยังเป็น Thai Distribute เห็นไหมครับเพราะข้อความมันจะตรงกับแนวข้างหลังพอดีมันก็จะดูสวยงามในลักษณะภาษาไทยนะฮะอันนี้ย้ำเสมอนะครับเช็คทุกอย่างว่าเราจัดแบบ Thai Distribute ทุกย่อหน้านะครับ เพราะเราเป็นคนไทยแล้วก็ส่งงานกับคนไทยเนี่ย Thai Distribute ทุกย่อหน้าแต่ว่าเราจะไม่ใช้ Thai Distribute เมื่อไหร่ก็มีบางประเทศนะที่ไม่ได้ใช้ Thai Distribute นะก็ใช้อย่างอื่นก็คืออย่างเช่น left justify หรือว่าตรงกลางหรือว่า right justify ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนอะไรเงี้ยแล้วแต่หรือว่าตรงนี้นะเต็มแนวเนี่ยซึ่ง ก็ไม่ควรใช้นะให้ใช้ Thai Distribute เนี่ยนะ ย้ำเสมอนะครับแล้วก็การจัดย่อหน้าให้เป็นแบบนี้นะฮะอันนี้เรียกว่า Hanging Indent นะส่วนตรงนี้ก็คือจัดให้มันตรงกับแนวคำแรกของ ข้อความที่มันอยู่ในหัวข้อย่อยนะอย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วก็ไอระยะที่มันอยู่นะระยะเป็นคล้ายๆเป็นช่องไฟเนี่ยดูเหมือนการเว้นบรรทัดเนี่ยมันสามารถเอาออกได้จาก ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่มันเป็นระยะห่าง บรรทัดและย่อหน้านะเราก็คลิกลงมาว่าจะเอาระยะห่างออกไหมหรือจะเพิ่มเข้าไปอีก หรือจะจัดไป 3-4 บรรทัดอย่างเงี้ยนะมันจัดได้หมดนะครับ ก็เอาที่เราชอบนะแต่ว่าให้ดูสวยงามด้วยนะครับ ไม่ใช่เอาที่เราชอบแต่อาจารย์ไม่ชอบนะก็โดนหักคะแนนไปนะมันก็คือดูความสวยงามความเหมาะสมนะ ผมก็นำระยะห่าง นะนำระยะห่างหลังย่อหน้าออกนะแล้วก็สมมุติผมเอาตรงนี้นะนำระยะห่างหลังย่อหน้าออกนะมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย ข้อความที่กระชับก็จะไม่มีระยะห่างก่อนย่อหน้าและหลังย่อหน้า แต่ถ้าสมมติเราต้องการจัดช่องไฟอย่างเช่นช่องไฟตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็เพิ่มระยะห่างหลังย่อหน้าซะหน่อยออกมาแบบนี้นี่กำลังสวยนะเพราะมันหมายถึงว่าตอนที่เราเริ่มหัวข้อใหม่มันมีช่องไฟก่อนหน้านี้ใช่ไหม พอเสร็จหัวข้อนี้มันมีช่องไฟนิดนึงเพื่อให้เราเตรียมตัวเข้าสู่หัวข้อใหม่ แต่ว่าพอผ่านบรรทัดที่มันเป็นหัวข้อใหม่เสร็จปุ๊บตรงนี้ไม่มีช่องไฟ อันนี้คือบรรทัดที่ติดกันนะฮะไม่มีช่องไฟสังเกตนะครับถามว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์บอกไม่มีช่องไฟ นะระยะห่างตรงนี้กับระยะห่างตรงนี้เป็นไงครับ ตรงนี้เหมือนกับมีการเว้นบรรทัดเนี่ยตรงนี้มันคือช่องไฟนะฮะ เนี่ยนะครับลักษณะของเอกสารที่ต้องการให้จัดนะครับ